วันนี้เราจะทำเครื่องนี้กันนะคะ เป็นเครื่อง Reskin นะคะ มันจะมีทั้งหมดสองหัวด้วยกัน แต่วันนี้เราจะทำเป็นหัวหลุมสิวนะคะ อ่า หัวนี้ หัวหลุมสิวนะคะ ตอนแรกเลยเราก็จะทำการ cleansing หน้าก่อนนะคะ จากที่เรา cleansing แล้วเราก็จะมาทายาชากันนะคะ ก็จะเป็นยาชา ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราทายาชาทั่วใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา wrap กันค่ะ โยชิกดาเวเอ้ยไม่ใช่ wrap แบบนี้ปฏิโท wrap แบบนี้ครัชเดี๋ยวเรามา test ยาชากันก่อนนะคะ ว่าชาหรือยัง <laughs> โอเค ชาแล้ว เริ่มไปเลยนะคะ
จนยาชาไปติดผม
เสร็จแล้วเราก็คลีนยาชาออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยการเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ
แจ๊สไปจัดการโซฟาแม่มา
เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาราดด้วยเมโสกัน เห็นแดงๆแบบนี้ไม่เจ็บเลยนะคะ เพราะว่ายาชาเราเป็นยาชาชั้นดีเลิศไม่เจ็บเลย ขั้นตอนแรกแล้วนะคะ เราก็จะมาราดกันด้วยเมโสนะคะ เมโสเทอราพีของเราก็ราดให้ทั่วใบหน้า หลังจากนั้นก็พักหน้าไว้ โดยไม่ต้องล้างน้ำไม่ต้องล้างหน้าประมาณสี่ชั่วโมงนะคะสำหรับคืนนี้เราก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้ครีม แล้วก็อย่าเพิ่งใช้โฟมล้างหน้า หลังจากนี้ให้งดโดนแดดประมาณเจ็ดวันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ทาครีมกันแดดหนาๆเลยจนเจ็ดวัน งดครีมแรงๆต่างๆจำพวกกรด เอ เอช เอ วิตามินซีนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าเราเหมือนหน้าเราเป็นแผลอยู่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้ว